ปัทโทธโมสังโฆลุง
ครับผม
ปัทโทธโม มานั่งเป็นกับเกิดอย่างนี้
โอ้บ่เคยเป็นอย่างเกิดได้ลำไดอย่างใดพอลำไยนี่กะ
มันเป็นได
พอนี่ ลุงเงี้ยมาสี่ปีห้าปีนี่นะ
เออ
พุดตื่น
โหก็นึกว่าโล
โอ้โรยอย่างช่วงโควิดทำให้หน่วยงามเต็มต้นถูก
เออ
เออ
ตอนนั้นกิโลสองบาทเนาะ
ตอนลำไย ลำไยถูกนี่นะหน่วย
<laughs>
บอกกองลำไยแป้งมันบ่หน่วยลำไยลุงพอนี่ปีนี้ทำให้น่ะพอเนี้ย
เหลือก็ใบ
ก่อน หัวกำก่อนมันปุ๊จะดีอ่ะ
โอ
คำกำลุนมามันหล่นหมดอ่ะหน่วยมันอีมันอีหล่นเหลือกระเซ่
้ มันหล่นก็ไม่หยัง
บ่ฮู้เหมือนกันนะมันจะได้ว่าหล่นเริ่มเหลือเนี่ยมันเลยนะ
มันแดดก้าลุง
มีส่วนวะฮะ
โอ้ มันก็มีส่วนกะ ลุงแต่ลุงฉีดยายามแดดก็ หรือว่าอากาศมันร้อนกะเอี่ยมันก็มีส่วนหรอ
ก่อนหน้านั้นมันฮ้อนเด้อเนอะ
แล้วมันได้กินน้ำก็เปิ้นก็เนี่ยสวนลุงเนี่ย
เอาน้ำไหนมาส่วนดอยรอน้ำฝนอย่างเดียวกะ
โอ้ รอน้ำฝนอย่างเดียวเนาะ
ครับ
ลุงอย่าไปกึดนักอย่าไปเสียใจลุงยังบ่พอตำเปิ้นตำใกล้ตำหิมนี่เนาะเปิ้นเป็นห้าหกสิบไร่ปุ้นเป็นสวนเป็นสวนนะเปิ้นก็เหมือนกันหมดอะ
ล้นเหมือนกันกะ
โลนเหมือนกันนะก้าลุงจะไปใจอ่อนมายังหยัง
โอ้
ลุงก็พอกะต้นอื่นมันก็มีอยู่ก้ามันไม่ใช่ก้าต้นนี้ต้นเดียวอะ
มันก็มีอยู่มันมาบอกเราทำแชมป์บริชิมชี่นะเนี่ย
อ๋อ อ๋อมันมาริมซิมซี่
มีปุ่นน้อยเพะน้อยอ่ะ
อ๋อนี่มีปูนน้อยเพน้อยเนาะ
มันก็ล่างว่ากุ้มกระปุ๋ยกระยานะฮะ
เออจ้างเปิ้นก้าลุงแล้วลุงมาเนี้ยก็
อืมก็ถ้าได้อยู่ก็มาบ่ได้อยู่ก็จ้างนะกันนะ
<laughs> จ้างมาเสียงตัวใดล่ะประเดี๋ยวนี้ <laughs> หลายหมื่นละ
ตอน พอโทษรอบไหนก็ลายอยู่โอ้
<laughs>
มาเดี๋ยวนี้ก็ถ้าจะได้เปิ่งเจ้าตีอะเมาะ
โอ้ยาใด
อ๋อเตอะไปอู้กับเจ้าตีนะ
ว่า
ว่าถ้ามันขายยังมันบ่ได้เนาะ
เออ
เออมันบ่ได้เลยแห้งเต้าที่มีนะ
เออ
ขอมันนักขอบ่หลายขอสักแสนเด้อ
เออแล้วลุงอีเนี่ยใด
ถ้ามันได้ขายสักแสนขายเหมาไว้มาเหมาไว้แล้วเนาะเท่าจะต้องได้เฝ้าอะก้า
เออ เออเฝ้าหยัง
เฝ้าลำไยให้เปิ้น
เออถ้าเปิ้นมาเหมาอีนะ
เออแล้วลุงก็จะเอาอี
ลุงมานอนนอนเฝ้าเนาะ
เอาอีล่าน้องเมียมานอนเฝ้าเป็นกูกะ
โอ้ <laughs> เอ๊ะลุง
<laughs> โอ้ บ่ได้กับไห้ลำไยก็ได้กับไห้ได้อยู่ใกล้อีล่าก็ม่วนแล้ว
โอ
ตอนนี้มัน้จะถึงแสนก็
ปะโทธโมสักโ
ถ้าถ้ามันถึงแสนนี่บ่พลาดจะเอาอีล่ามันนอน
เนาะ
เฝ้าลำไยนี่สักเดือนเนาะ
อ๋อลอ
บ่ได้อย่างก็เขาได้นอนอ้อมอีล่าก็ม่วนละ
โอ้แล้วอีล่าจะขึ้นลุงอ้อมกะ
โอ้แต่เนาะ
ฮะอ๋อ
คือกันเนาะ
มาลงมาพอนี่
ไหนก็
มันบ่ใจกล้าของเปิ้นมันบ่ใจกล้าของเฮา มันก็เหมือนกันหมดนี่ลุงพอนี่บ่น้อยได้อย่างใดนี่งามก็
อืมก็ได้อยู่ถ้ามาอี้มดนี่ดีกันเนาะ
เนี่ย เออปีก่อนๆนี่เมื่อมันถูกนะก็หน่อยอย่างเงี้ยเป็นปุ๊กเป็นปั้วอย่างเงี้ยลุง
เอ๊ะเอ๊ะทางหน้าเนี่ยตอนมันถูกอ่ะ
นะ เนี่ยอันเนี้ยอันนี้
บกองมันแปลงมาลำรถหนึ่งเอเอมีแต่ก้าเดียว <laughs> หมุนนั่น
<laughs>
บีวะซีวะ
นี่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 เป็นปุ๊กเป็นปั้วอยู่
โอ้ได้พอได้อยู่พอได้อยู่
นี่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 พอได้อยู่ลุงนี่นะ
ขอมันได้สักแสนด้วยนะ
เออสักแสนเนอะลุงอย่าได้มาเฝ้าสวนใกล้ล่าเนาะอ่ะเธอแล้วอย่าเฮือไผ่มาส่งข้าว
เออ เออน่ะน่ะน่ะ
ฮะ
เป็นยัง
เฮือไผ่มาส่งข้าว
อยู่ใกล้อีล่าก็อิ่ม
นี่นี่นี่ลุงพอนี่
มีอย่างก็กินนมอีล่า
อ้า
โอ้
ป้นลงไปตั้งลุ่มป้นลง
ปะโถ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 พอฮะ
เนี่ยลงไปตั้งลุ่มเนี่ยลุงลุงลุงเอากวาดเอาเอากล้องกวาดได้นี่แต่วันนี้เอาไปให้
อืม
เอฟ ซี ได้พอตัวเนี่ยมันใบใจกล้าของเฮาลุงพอดอยปูนเนี่ยของเปิ้นกับบันโนยสักเนี่ย
โอ้ อันพวกกะลำไยทั้งนั้นหรอ
เอาแม่นมดเลยมันล้วหมดเลยลุงปีนี้อ่ะยิ่งเฮามันอยู่ดอยอย่างอี้สำหายอะกะ
เขามีน้ำเนาะ
เออเฮาบ่มีน้ำเฮาซื้อตีบนดอย เปิดแถมหน่อยก่อน อ่าเผื่อแถมหน่อยก่อนเนี่ยบัวขาวเปิ้นก็จะมาอยู่ใกล้เนี่ยเฮาก็จะมี
อืม เจริญละเนาะ
อันยัง เออเจริญละเฮาก็สบายละเฮามาแป่งตูบแป่งบ้านอยู่เนี่ยเนาะลุงเนาะ
อืม แม่นแม่น
เป็นบ้านภาคต่างอากาศก็ได้เราลุง
เออเนาะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ครับ
วันนี้จวน เอฟ ซี มาแอวสวนลำไยนะเจ้าเนาะ สวนบนดอยเนอะ เอฟ ซี นี่นี่นี่ เอาเต้วไปไกลก็ไม่ได้ <laughs> มันเป็นดอย <laughs> เต้าอีกันเด้อโชคดีทุกท่านทุกคนตัวนะเจ้า เป็นกำลังใจให้พี่น้องเจ้าให้เจ้าสวน เจ้าเกษตรกรนะเจ้าทำให้ทำสวนขอให้ได้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการทำอะไรอย่างก็ขอให้มาได้เงินได้ อ่าได้คำนะเจ้าได้สตางค์นะเจ้าเนาะ สู้สู้สู้เพื่อครอบครัวของเรานะเจ้าเนาะอยู่กันอย่างมีความสุขขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนสวัสดีเจ้า